เอาแล้วจกปูนมาแล้วพี่
เฮ้ยนี่ไงหมา หมาโปโลเคลียร์ดิ
เอ้ยหมา
ฮะ ว่าไงฮะ
ไอหมาเองยังไงวะ
เอาแล้วพี่ยังไงอะ
อะไรคือเองเป็นหมาเหรอไอโบ
บอกว่าไม่ได้หมาไง
แล้วเองใส่หน้ากากหมาทำไมวะ
โอ๊ย
อะไรอะไร เฮ้ย
เอ้ยไอหมาโทษเว้ย
พี่ทำลายหนูทำไม
คอมพี่ชายพี่แหลกน้องโทษ
โทษทีน้องโทษทีโทษทีไปไหนไปไหน
ไม่ไม่ ไปไหนก็ได้ฮะ
เองมีตังค์ป่ะพี่ขอตังค์หน่อยเดี๋ยวพี่เลข1975
พี่หนูเพิ่งงอมมา
อะไร
หนูบดหนูบดหนูหมดกับโป๊กเกอร์ไปเหลืออยู่600อะ
เหลือเท่าไหร่อะ
600
เอ้ย เอางี้เอางี้เอางี้เองเลขอะไรน้อง เองเลขอะไร
914ฮะ
เอาเลขอะไรนะ
914พี่จะให้หนูเหรอ
914เหรอ มาหนึ่งนะ อันน่ะน้องเองใส่ถุงมือไปหาเก็บขยะขายน้อง <laughs> จะได้รวยๆเว้ยน้อง เอาไปหาแหละ
ขอบคุณนะขอบคุณนะวันหลังไม่ต้องอ่ะ
ใส่ถุงมืออะ ใส่ถุงมือแบบพวกเก็บขยะขายน้องทีหลังอะทีหลังไม่ต้องอะไรแหลมเหรอ
ใครจะไปกล้าแหลมกับรุ่นใหญ่อะฮะ
อะไรนะน้อง จีจานอะไรน่ะเองอะฮะ
พี่อะไรอะ
พี่ไม่ใช่รุ่นใหญ่หรอกน้องเอาจริงอะ แต่ก็
ก็ดูการแต่งตัวก็รู้ว่าไม่น่าใช่รุ่นใหญ่อะ
เฮ้ย รุ่นใหญ่เขาทำไมมันต้องแต่งตัวยังไงรุ่นใหญ่อะ มันต้องแต่งตัวยังไงรุ่นใหญ่อะ
จะไปรู้ไหมอะไม่ใช่แบบนี้แน่นอนอะ
เอาง่ายๆรุ่นใหญ่มันแต่งตัวอะไรก็ได้เว้ยรุ่นใหญ่ก็คือรุ่นใหญ่น้องมึงจำไว้
ใหญ่ยังไงอะไม่เห็นเลย
เอ้ยพูดไม่ค่อยสวยนะอันเนี้ยไอ้โปโลเคลียร์ดิน้องพูดไม่ค่อยสวยวะคนเนี้ย
เอ้ยน้องเคลียร์ที่อื่นได้ไหมพี่แหลกวะ
เฮ้ยน้องน้องน้องไปไหน
ฮะ พี่อย่าทำอะไรหนูเลยหนูก็ตัวเล็กๆแค่เนี้ย
ก็คำพูดเองไม่ค่อยดีอ่ะเองล้อหลอกอ่ะคำพูดเองอ่ะ
ก็ พี่ล้อหลอกหนูก่อนอะ
อะไรล้อหลอกอะไร
พี่มาเรียกหนูหมาหมาหมา
อ้าวก็ได้ยินว่าโบ้ไงโบ้ก็คือหมาหรือเปล่า
ถูก
ไม่ใช่โบก็คือโบโบไม่ใช่หมา
โบ้คือหมาน้อง
โบก็คือโบโบไม่ใช่หมา
หมาพันโบ้อะ
ไม่อันนี้ปัก
อ้าวก็คือหมาเหมือนกันน้อง
ปักอะไร
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันก็บอกแล้วโบไม่ใช่หมาก็คือไม่ใช่หมา
หมาโบ้มันก็คือหมาน้องที่เองใส่อยู่อ่ะมันคือหัว
ไม่
เออ
หมาเว้ย
เออ
มันคือหัวหมาเว้ย
เนี่ยหัวหมาเนี่ยหัวคน
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมา
เอางี้เอางี้เองอยากได้เงินใช่ปะ
อ่ะฮะ
คนเราอ่ะเวลามันจะได้เงินอ่ะมันก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนเว้ยของฟรีไม่มีในโลกหรอก
เช่นอะไร
เอง มีนี่ปะล่ะเขาเรียกว่าอะไรอะความสามารถพิเศษอ่ะ
ความสามารถพิเศษ
มีอะความสามารถพิเศษอ่ะแบบ วิ่งสี่ขาวิ่งสี่ขาอย่างเงี้ยได้ปะ
ร้องเพลงเป็นปะน้อง
พี่วิ่งแค่ดูก่อนได้ไหมอะ
ไม่ใช่หมานี่พี่จะวิ่งทำไมอ่ะ น้อง
ใช้มืออะน้อง
พี่ให้เอง พี่ให้เอง10,000อ่ะเองวิ่งสี่ขาได้ปะล่ะน้องชาย
เออได้ปะน้องได้ปะ
พี่เอง10,000อ่ะน้อง
โอ้
ใช้มืออะน้องใช้มือใช้ขา
อะ โบ โบไม่ใช่คนที่เงินจะซื้อก็ได้นะ
อ้าวก็เองบอกอยากได้เงินน่ะ
เออ
อยากได้ไหมเอา10,000เอาวิ่งสี่ขาให้ดูหน่อย
ไม่
เอาอย่างอื่นอย่างอื่น
ไม่โบต้องวิ่งด้วยอะ
เอาคานก็ได้คานก็ได้ถ้าวิ่งไม่ไหว คานได้ไหม
ถูก
ไม่ได้อะ ก็บอกว่าไม่ใช่หมาก็บอกเรียกเป็นหมาอยู่นั่นอะ
เอางี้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  เอางี้เองทำอะไรได้บ้างอะความสามารถพิเศษเองอะ
ความสามารถพิเศษ
เห่าได้ไหมเห่าได้ไหม
กูกวนตีนนี่เรียกเป็นความสามารถพิเศษได้ไหม
โห เอาเลยเหรอ
กวนตีนเหรอ เอ้ยน้องล้อหลอกมานานอะ
เดอะโบเปล่าโบไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย
มีอย่างอื่นไหมล่ะมีอย่างอื่นไหมล่ะ
อย่างอื่น
ความสามารถเองอะความสามารถเองอะมีปะ
มีอีกปะไอ้น้อง
ก็มีไหมโบก็ไม่รู้อะโบก็เป็นโบอย่างเงี้ย
มีไหม ไม่คนเรามันต้องมีความสามารถพิเศษ
เออ
อย่างน้องพี่เนี่ย ติดหญิง <laughs> คือความสามารถแล้ว
<laughs> ไม่ น้อง
อย่างเองอะ
อย่างพี่เนี่ยความสามารถคอมแหลกน้อง <laughs> คอมแหลกน้อง
นั่นแหละเองมีความสามารถพิเศษปะ
อ๋อมีอยู่ฮะ
อะไรอะ
สวย
สวยเลยน้องเห็นเหมือนโบ้เลยน่ะ
อายบ้างไหมเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยอายอายไหม
โอ้
น้อง หึ อายไหม น้อง
โห
คำพูดเองแบบ
อายปะ
ไม่ค่อยเข้าหูอะไรวะ
โอ้
มาทรงมาสวยอะไรมาทรงมาสวยอะไรน้อง
แรงอ่ะโบ้ เออโคตรแรงอ่ะโบ้ดูดิ
เอาก็โบสวยอะใครๆไปไหนใครก็เอ็นดูโบโบ
เขาเอ็นดูว่าเองเป็นโบ้ไง
โหพี่บอกว่าเขาบอกว่าเองเป็นหมาน้องโหแรง
เข้าใจป่ะ
ถึงหน้าโบจะย่นแต่โบก็มีหัวใจอะ
หัวใจเหรอ เออมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะคนเราไม่มีหัวใจมันจะอยู่ได้ไงอะถูกป่ะล่ะ
ใจ
ถูก
เองก็พูดแปลกนะ
ถูก
ถูกป่ะล่ะ
อะไรฮะ
อ้าวก็พูดถูกไหมล่ะว่าหัวใจมันก็ต้องมีกันทุกคนอยู่แล้วไม่มีมันจะใช้ชีวิตยังไงอะถูกป่ะล่ะ
ก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่หมายถึงความรู้สึกไง
ความรู้สึกทำไมอ่ะ ทำไมมันทำไมเขา
ทำไมอ่ะ
มันทำไมความรู้สึก
แล้วมันทำไม
ก็ถามนี่ไงว่าความรู้สึกมันทำไม
แล้วพี่ไม่มีความรู้สึกหรือไง
ไม่บอกน้องความลับคนเราไม่บอกกันหรอกของแบบเนี้ย
เออก็ความลับเหมือนกันนะ
แล้วพี่ถามหนูหรือยัง ถามเองหรือยังไอ้น้อง คำพูดไม่ค่อยดีอะ
แล้วพี่จะทำไม
เฮ้ยบอลน้องเองไปหยิบ ผัดแจหลังรถมาดิไม้อะไม้
ได้ได้พี่
ตีหน่อยดิตีหน่อยดิคนเนี้ย คำพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ ฮะเอาไงน้อง
เออ ไม่เอาอย่าทำหนูเลย
คำพูดไม่ค่อยดีนะ มาความรู้สึกอะไร ฮะ ไอ้น้อง
พี่จะมายุ่งกับหนูทำไมได้พี่ปล่อยหนูไปก็ได้อะ
ก็เองล้อหลอกอ่ะเองทรงเองแบบ คุยตอนแรกก็พี่ก็ทักไปมั่วเองทรงเองมันได้ไง เองคำพูดเองไม่สวยตั้งแต่ที่ตกปลาแล้วน้องที่เอง
เออ เออ
คุยอ่ะแต่พี่ไม่ว่างไงพี่เปลี่ยนชุดมา แล้วมาเจอเองพอดีเนี่ย มันยังไง
ตอบตอบดีน้อง
คื ออะไรคือแบบ ผู้ใหญ่คุยด้วยแล้วคือทำท่าทางล้อหลอกคืออะไร
เออมาล้อหลอกพี่อ่ะพี่
หนูเปล่าหนูไม่ ได้ทำอะไรเลย
คืออะไร
หนูอยู่ของหนูซื่อ
มันล้อหลอกพี่ โอ้พี่เจโดนเล้า ไอ้โบมันหลอกพี่อ่ะล้อหลอกพี่อ่ะ
ไม่เมื่อกี้คือผู้ใหญ่เขาพูดเนี่ย มาคือทำท่าทางทำทางอะไรทำไมไม่คุยไม่ตอบดีๆ
ถูก ใช่คือมันล้อหลอก
คืออะไร
คืออะไรถามมาไอ้โบ
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
เอ้ยเอ้ยมันล้อหลอกพี่อ่ะเอ้ยมันล้อหลอกพี่อ่ะเอ้ยดิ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 เอ้ยดูมันล้อหลอกพี่ดิ
คืออะไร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 
เอ้ยมันจะขอจะพี่อ่ะเอ๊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 ะ เอ๊ะ
คืออะไรนี่คืออะไรคืออะไรน้อง
เอ๊ะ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 เอ้ยโดนล้อหลอกเอ้ยเอ้ยโดนล้อหลอกพี่เจตตี้โดนล้อหลอก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยน้องน้องอันนี้คำพูดไม่ค่อยดีนะ คำพูดแบบไม่ดีแล้วทำท่าทางคืออะไรเนี่ยอยากโดนใช่ปะอยากโดนใช่ปะอยากโดนใช่ปะ
ถูก
ให้โอกาสนะให้โอกาสนะน้อง เอาไง
ๆอุ้ยพี่ใจเย็นพี่ค่อยคุยกับหนูก็ได้หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยหนูอยู่
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆน้อง ยืนนิ่ง
ไม่แล้วทำไมไม่ตอบอ่ะไม่ผู้ใหญ่
เฉยๆเนี่ย พอหนูไม่พูดพี่ก็
ก็ผู้ใหญ่คุยด้วยก็ต้องตอบดิน้อง
พอหนู ก็พอหนูไม่พูดพี่ก็ว่าหนูแต่พอหนูพูดพี่ก็ว่าพอหนูไม่พูดพี่ก็ว่าพอหนูพูดพี่ก็ว่าพี่จะเอายังไง
เออถ้าเองไม่พูดเองไม่พูดเองก็อยู่เฉยๆดิเองจะมาทำอะไรท่าอะไรยึกยักยึกยือทำไมอ่ะ มันคือการล้อหลอกอ่ะเนี่ยไอ้น้อง
หนูไปทำอะไรซะหน่อย
มาทำอะไรเมื่อกี้ก็ทำอยู่เมื่อกี้เห็นกับตาเนี่ยสี่ตาเนี่ย เมื่อกี้
พี่มีสีตาเหรอ
สองคนไง
ดอ
ๆเออ
งงอะไร
มองอะไร
หนูไม่ได้งงอะไร อะไรพี่คือพี่จะหาเรื่องหนูบ้างงั้น
เอาตังค์มาดิเอาตังค์มาให้พี่หน่อยปะเดี๋ยวพี่ปล่อยเลยถ้าเองเอาตังค์มาให้พี่อะถ้าเองไม่ให้พี่ก็อยู่อย่างเงี้ย1975น้อง
โอ้ยพี่เอ้ย ทำมาหากินอะพี่ทำบ้างไหม
ทำไมต้องทำอ่ะ ฮะ
เอาแล้วจะมาพี่จะมาขอเงินคนอื่นแบบนี้ได้ไงอะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมก็เองล้อหลอกอ่ะ เองล้อหลอกพี่จะขอทำไมเองไม่ให้เองก็โดนพี่กระทืบเพราะเองล้อหลอกไงถ้าเองไม่ล้อหลอกพี่ก็ไม่ขอเองหรอก
แล้วพี่จะกระทืบหนูเลยเหรอ
ก็ใช่ไงคำพูดเองไม่ค่อยสวยอ่ะ
ทำไมอะโบไม่น่ารักเหรอฮะ
ก็เองล้อหลอกอ่ะ
โบไม่น่ารักเหรอฮะไม่ถูกใจเหรอ
ถูกใจอะไรน้อง เองรู้ป่ะเองคุยกับใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้อะพี่ไม่เคยบอกอะหนูจะรู้ได้ไงอะ
เฮ้ย บอกมาดิ บอก เขาดิน้อง
อันนี้คือหนูต้องรู้ใช่ไหม
หืมเอาไง
พี่ใจเย็นๆพี่ค่อยคุยกับหนูก็ได้คนเนี้ย ว่าแต่พี่เป็นใครอะ
หืม อยากรู้ปะ
ฮะ
ไม่บอกปล่อยให้คาใจ
หนูก็ไม่ได้อยากรู้เหมือนกันอะ
อ้าว คืออะไรอันนี้
อะไรคืออะไร
คืออะไร
เอาก็พี่ไม่บอกหนูก็ไม่ได้อยากรู้นี่
คืออะไรคืออะไร
เขากวนตีนพี่อ่ะพี่เขากวนตีนอ่ะ
คืออะไรคืออะไร
คืออะไรอันนี้คืออะไรพี่อะคืออะไรอยู่ๆก็จะมาเก็บเงินคนอื่น
ทำไมอ่ะทำไมก็เองเขาพูดไม่ค่อยดีอ่ะพี่ก็เก็บทำไมอ่ะ ทำอะไรพี่ได้แล้วเองทำอะไรพี่ได้ทำอะไรพี่ได้ปะล่ะ
อยากโดนใช่ปะ
แล้วพี่จะพี่ทำอะไรหนูได้อะ
เออ อยากโดนใช่ปะน้องเองอยากโดนใช่ปะ
โดนใจเย็นๆอะ
ทำก็ทำได้อ่ะทำก็ทำได้เนี่ยทำไม
เออ
อ๋อหนูก็ทำได้เนี่ย
เออ
เฮ้ยเอาไงเฮ้ยเฮ้ย
พี่จะ
เอาไงน้อง เฮ้ยไปไปเว้ย
เมื่อกี้เขาสวนพี่ใช่ไหมพี่
เจ๋งน้องชายน้อง
เออเขาสวนพี่มันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ทำอะไรพี่ได้อ่ะพี่ถามหน่อยดิว่าเองทำอะไรพี่ได้เองทำอะไรพี่ได้เองทำอะไรพี่ได้ทำอะไรพี่ได้น้อง
โดนดิ โดนดิ โดนแม็กลาดยางกูดิ
ทำอะไรพี่ไม่ได้ ฮะ
อ่ะโดนเจตตี้พี่โดนเจตตี้โดนเจตตี้โดนพี่ผมเด
ทำอะไรพี่ได้น้องเองทำอะไรพี่ไม่ได้อะเอาง่ายๆอะ เองทำอะไรพี่ไม่ได้ไอ้น้อง แขนปะแขนปะแขนปะทำอะไรได้ทำอะไรได้ทำอะไรได้เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยไอโปโลดูดิทำอะไรไม่ได้เว้ยทำอะไรได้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 
โอ้โห โดนเล้า โอ้โหโดนเล้า โอ้โดนเล้า
ร้องเลยร้องเลยร้องเลย ทำอะไรได้ปะ
โดนเล้าเสียจริง โอ้โหโดนเล้าเสียจริง
ทำอะไรไม่ได้นี่หว่าเถอะว่าจะเฟี้ยว
โอ้โห โดนเล้าเสียจริง เอาแล้วพี่ไม่ขับไปโรงพยาบาลอ๋อแหลก
เดี๋ยวไปนี่ดีกว่าสอนอดีกว่าเฮ้ยเอาปูนมีปูนปะเอาปูนยัดดิยัดดิยัดดิเอาปูนยัดตัวดิ
ลองตู้แดงนี่ดูตู้แดงนี่ เปิดกระเป๋าไม่ได้พี่เปิดกระเป๋าไม่ได้
ปูนเอา โอ้ยเหี้ย เซ็งว่ะ
จะเข้ามาหลังดี
ทำอะไรพี่ได้น้อง สิ่งเดียวที่เองทำได้ก็คืออ้อนวอนพี่อ่ะไอ้น้อง
โอ
อ้อนวอน้อ้อนวอนให้พี่ไม่ทำเองต่อเข้าใจปะ
โห
เข้าใจปะไอ้น้อง เข้าใจปะ เก็บรถดีกว่า
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
เข้ามาเดี๋ยวกระทืบต่อเลย โอเคปะไอโปโล
จัดไปพี่จัดไป
ทำอะไรได้ทำอะไรได้ทำอะไรได้ฮะ
แล้วต่อเลย สวยพี่เขาปากดีไงโบอ่ะปากดี
ฮะ เอาจริงว่าถ้าแกเองไม่สวนพี่อ่ะพี่ก็ไม่ทำนะแต่เองสวนไง
ถูกถูกถ้าไม่สวนคือไม่แทง
คนเราอ่ะมันก็ต้องรักชีวิตเข้าใจป่ะไอ้น้องไม่ใช่ว่าเอง แบบ โดนแล้วทำคืนอะไรอย่างเงี้ยเองต้องดูด้วยซีใครใหญ่กว่าดูด้วยน้อง
ถูก
ไม่ใช่ว่าเฟี้ยวอ่ะเข้าใจป่ะ
พูดไปพี่พูดไป
จริงพี่ไม่ค่อยอยากทำนะผู้หญิงอะไรเงี้ย ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่แต่คำพูดเองไม่ค่อยสวยอะ
ถูกครับพี่ ถูกต้อง ขอร้องแล้วมั้งนะพี่โหพี่ก็พูดเกินไป
ไม่ร้องหรอก ถ้าแค่นี้ร้องก็ไม่ต้องมาทำเป็นร้องเป็นร้องอะไรทั้งนั้นน่ะ
โห
เดี๋ยวได้ร้องจริงเดี๋ยวได้ร้องจริงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวได้ร้องจริงเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วแหละ ใครจะร้องจริง
เดี๋ยวร้องจริงเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวได้ร้องจริงเดี๋ยว
ร้องจริงอ่ะเย้มีคำว่าจริงคือร้องแน่อ่ะ
เอา ศพไปไหนวะ แจ้งใบนะ
เอาเรียบร้อย เรียบร้อยโดนดิสหนี โดนดิสหนี เดี๋ยวเขากลับมาอีกรอบแบบวิญญาณอ่ะพี่รอเลย
เฮ้ย ไม่ค่อยเฟี้ยวอะไรเลยวะ รีบเข้ามานะเดี๋ยวเขาเข้ามาเดี๋ยวหนีเฮียเดี๋ยวไม่เจอน้องโอเคปะ
รออะไรอ่ะพี่รีบต้องรีบเข้านะเดี๋ยวโดนนะ
เดี๋ยวหล่อ หล่ออย่าหล่อ
คือรออะเยส คือแกรออะเยส คือเอาง่ายๆคือเท่อะพี่เจสคือพี่เจสเท่นะแต่พี่แม็กไม่ไหว
คืออะไร